วันนี้หมิวจะพาปอกมังคุดนะคะ ปอกยังไงให้ไม่ดำนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะเตรียมน้ำมานะคะ แล้วก็มะนาวบีบมะนาวใส่ แล้วก็กับเกลือนะคะ ใส่เกลือกับมะนาวลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปอกมังคุดลงไปแช่ได้เลยนะคะ วิธีปอกมังคุดเนี่ยเพื่อไม่ให้โดนเนื้อมังคุดนะคะ แล้วก็ให้มังคุดออกมาเป็นลูกๆสวยสวยๆเลยนะคะ ก็คือ ตัดมันมีหลายวิธีค่ะ ก็คืออย่างขั้นตอนในรูปก็คือหมิวก็จะตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็ค่อยๆเอามือนะคะ บีบ ออกมาให้มันเป็นลูกๆไม่แตกแยกออกจากกันนะคะ มันก็จะมีบางลูกที่แยกค่ะ บางลูกคือมันสุกมากๆแล้ว มันก็จะแยกนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เนี่ยเลยค่ะ ตามรูปนี้ค่ะหมิวจะเอามีด ตัดครึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะเปลือกมันออกนะคะ เพื่อให้มันคงรูปไว้ตามเดิมนะคะ แล้วก็จะมีวิธีนึงก็คือเอา หัวตรงขั้วมันออกนะคะ แล้วก็ผ่าเป็นรูปกากบาทนะคะ แล้วมันก็จะออกมา ซึ่งมันมีหลายวิธีมากๆ ลองทำกันดูนะคะ พอหมิวแช่น้ำเกลือไปสักพักนะคะหมิวก็จะเอาเก็บใส่กล่อง <laughs> ปอกไปกินไปนะคะหมิวเพิ่งปอกครั้งแรกนะคะ อาจจะยังไม่สวยมากนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะได้เย็นนะคะ ปอกไปกินไปสีก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพิ่งทำครั้งแรกยังไงลองทำกันดูค่ะ